กดไลค์กดติดตามและที่สำคัญคือกดแชร์ไปให้เพื่อนหรือคนอื่นๆให้มีคนมาดูช่องโง่โง่ของผมเยอะๆนะครับอยากดัง
เออกูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยมึงรีบพี่แฮกหนาน้อง
มึงจะโหมดอะไรน้อง competitive หรือ unrated ครับน้อง
เอาทุกโหมดอะทุกโหมดอะ
เอาวอลแรงแม่งไง
เฮ้ยเฮ้ยใครกด competitive อะเฮ้ย
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่า rank กูตกเลยกูเพิ่งขึ้น Iron 3ครับน้องกูเพิ่งกลับมาครับน้อง
ฮะ Diamond 3
Iron 3น้องเฮ้ยมึงหูมึงดีไอ้หูมึงหนวกเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวธรรมดาดีกว่าไอ้เหี้ย
เออเหี้ยมึงเอาธรรมดาเหี้ย ไอ้เหี้ยโปรผู้เล่นใหม่2ตัวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อะไรเนี่ย Chamber ถูก nerf บอกวะ
มันโดน nerf ให้มันเป็นยังไงวะกูอยากรู้ว่ะเฮ้ย
โหมันโดน nerf ให้มันโดน nerf ให้มันโดน nerf ให้ไอ้แค่ skill กล้องวงจรปิดมันอะไรวะ
อย่างนั้นแหละตัว nerf อย่างนั้นแหละเออ
มันเหลือแค่หนึ่งอันครับแล้วมันก็แพงขึ้นด้วย
เฮ้ยมันกากจังวะเฮ้ยมาแล้วกูเล่นตัวเก่งตัว
มา
god กูแล้วกัน
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่เล่น Jett นั่นไอ้เชี่ยเล่นตัวโดน nerf มันไอ้เชี่ย
จริงน้องไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้แม่งแทบจะไม่มีความ get เลยแม่ง
โห
เฮ้ย โอ้ย ฝั่งข้ามแม่งมีโปรไฟล์แบบไอ้เฮ้ยมึงดูฝั่งแล้วมันจะมีแบบดูแม่งมี
เฮ้ย เฮ้ย
newbie อยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ด้วย
triple newbie ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามแม่งโปรไฟล์ซ้ำกันเยอะจังวะเหี้ย
โปรไฟล์แม่งแบบกลมกลืนอะเหี้ย
โห
เฮ้ยมึงดูวายจอยเหี้ยวายจอย
เอ้ยไหน ไอ้ยังไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไปเหอะไอ้เหี้ยเราไปกู้กรุงศรีกันดีกว่าน้อง อันนี้มันกรุงศรีเหรอเหี้ยทำไมสภาพกรุงศรีมันดูเจริญจังวะเหี้ย
น้อง
เฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ยมึงจะเดินไปไหนน้องเฮ้ยเข้ามาตรงนี้กันครับน้อง
เชื่อ
มึงไปหยิบ spike มาดิเฮ้ยนายอีเซนมันก็ AFK ไอ้เหี้ย
น้องกูไม่เอาไอ้เหี้ย เรื่องอะไรกูต้องเอาอ่ะน้องให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็มึงเป็นไอ้เหี้ยก็มึงเป็นตัวถือ spike ไอ้เหี้ย duelist เป็นตัวถือ spike ครับน้อง
เซนติเนลอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมึงกูบอกเลยเหี้ย duelist เป็นตัวถือ spike ครับน้องไอ้เหี้ยแต่กูไม่ถือ
จริงน้องอ่ะ
spike นะน้อง กูไม่ถือ spike เพราะกูเป็น duelist ครับน้องกูไม่ใช่ตัวถือ spike
เปาโลเปาโลอยู่ไหนวะเปาโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะสแกนเราเหี้ยมันจะสแกนเราเฮ้ย เฮ้ยหนีสแกนโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสแกนทุกคนเลย
มันมึนอะไรมัน
เออช่างแม่งเหยเหี้ย
เฮ้ยใคร
ว้าวอะไรเมื่อกี้นี่ โอ้ยโอ้ยเหี้ย เหี้ยเอาตายหากันหมดเลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อามึงโดนอะไรตายอ่ะ
กูไม่ได้ตายครับน้องเฮ้ยกูไม่เล่นคิวจอยครับน้องแล้วกูไม่คิดจะเล่นด้วย
ตายหาหมด
สวยน้องตายหนึ่ง
สวยมันเหลือตัวเดียวน้อง
เอ้ยเอ้ยกูจะตายกูจะตาย โอ้กูจะฆ่าน้อง
ไอ้อาร์มอย่าตายตาย
ไอ้เหี้ยมึงเอามาดี
แม่งเก็บเองใช่ป่ะ
มามึงเอามาดีเฮ้ย เฮ้ยตายตายตายโอ้ยเหี้ยไม่ตายว่ะเหี้ยโคตรตึงอ่ะ
โอ้ มึงไม่ต้องเอาเอ็ดน้อง
โหเฮ้ย skin เหี้ยอะไรอะ skin อีดอกสกายเหรอเหี้ย
จริงไอ้เหี้ย ซากินแบบ พวกป่าเขาซาไกแค่แบบห่างไกลความเจริญน่ะ
โห แบบเหี้ยเงาะโอ้โห มึงดูมันเบ้าไอ้เหี้ย
โอ้กูอยากรู้ว่าง้อป่ามันมีจริงวะเฮ้ย
มีครับมึงก็ลองเข้าป่าไปไว้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยเดินเข้าป่าไปหาไอ้เหี้ย
โอ้
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
เดินเข้า
เข้าไปทำเหี้ยอะไรเหี้ย
เออ มึงเข้าไปเดี๋ยวตาย
เข้าไปเดี๋ยวก็โอ้ยเหี้ยใครมันปาระเบิดเชี่ยหนาเชี่ยไม่ใช่ โอ้ตายหนึ่ง
มึงก็แบบ
ถ้าเราเหนื่อยล้าเอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนบอทยิงตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเชี่ยชนะว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเดินพาร์ทไปเดินพาร์ทเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเหี้ย
ตากินโคตรเอาอ่ะ
โห
กูใช้แล้วกันกูใช้แล้ว
มึงจะเติมไหมน้องไอ้เชี่ยไปเดินพาร์ทซีซั่นเนี้ย
โหไม่ครับน้องไม่กูไม่มีตังค์
ไอ้เชี่ยจนไอ้เชี่ยยาจกไอ้สัตว์
โหเซยว่า
โอ้ยเชี่ย
มาได้จัง
ไม่มีใครบอกเลยไปเอไอ้เชี่ยไม่มีใครบอกเลยว่ะไอ้เชี่ยกูท้อไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูกดออกแม่งเลยเชี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวกูดอสเชี่ยดอสชาร์เจอร์อะ
มึงกดแบบ ปลาแบบอะไร
แต่ตายกูขอให้พวกมึงแต่ตายด้วยเชี่ยแบบพีออกไปตายอะ พีออกไปแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ตายเชี่ย
ตายตายแล้วหนึ่งตัวน้องตายแล้วหนึ่งตัว
ตายไม่รู้ตัวไอ้เชี่ย เอ้ย มึงโดน swarm grenade ฆ่าไอ้เหี้ย
ไหนวะสวอมแกนเนตนี่มันมีจริงวะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งยิงเหี้ยหนากูตกใจไอ้สัตว์
กูกลัวก็โกก็กลัว
โกโก้กลัว เฮ้ยเหี้ย
ไอ้อามึงไปตรงนั้นดิมึงอย่ามาเบียดกู
เฮ้ยกลัว เฮ้ยกูมองไม่เห็นนะโอ้ยเชี่ยตายห่าเลยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังบนบน
เฮ้ยกูอยู่ในนี้เชี่ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย เฮ้ย
วนวนวน
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
วนวน อ่ะแม่ง
เฮ้ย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  มีสิ่งแปลกปลอมโอ้ยเหี้ยเกือบตายเหี้ย เอามันดิเหี้ยเอามันดิ เออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยไปท่อมไปท่อมไปท่อม
สวย ได้ชายฮาเดอร์
อุ้ยเหี้ย skin ด้วยน้อง
สกินอะไรเนาะสกินอะไร
skin ไอ้ skin battle pass น้อง
ไหนวะ
เนี่ยน้องเหี้ย
ไหนมาดิ
มึงแหกตาดูด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูก็มีนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยเฮ้ย skin ไม่สวยด้วยกูว่ากูเติมซื้อดีกว่าเหี้ยแต่ก่อนอื่นกูต้องหาตังค์มาเติมครับน้องไม่มีครับน้อง
มึงมีตังค์เหรอ
เดี๋ยวกูจะขายคอมตัวเองแล้วก็ไปซื้อครับน้อง
มา มึงไม่ขายรหัสสตรีมเหรอน้อง
โห
เชนเชงก็ชงแว
ไอเชี่ยกูบอกเลยเชี่ยสัตว์ไอเชี่ยว่า GTA ที่กูซื้อมาเชี่ยกูเล่นไป80ชั่วโมงกูเล่นไปได้ไงวะเชี่ยตั้งเยอะ แล้วมึงดูบิมอ้อยเชี่ยลืมไป
เกมมัน บิมฝั่งไหนน้อง
บิมทุกฝั่งอ่ะ
นะเจโยชื่อชงแว
เดี๋ยวไม่เจอราชโยโอโอ
มึงก็เข้าไปไปดิ วะ
มึงก็มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเชี่ยมึงเข้าไปเองไว้เชี่ย
กูเห็นเขากูตาบอดเนี่ย
เฮ้ยพวกปลายเหรอเหี้ย
ควาย
เฮ้ยไอ้ที่นี่ทำกูตาบอดอีกหนึ่ง
เอ้ยมึงก็ยิงบอดหน่อย
โอ้ยหนีหนีหนีแล้วหนีแล้ว
วะ เอ้ยไอ้อาฮามเอา
โอ้ โอ้ยเหี้ย
แบบ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยวู้ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเล่
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้คนก็มีคลิป ตำแหน่งแม่งเลยอ่ะ
อยู่ทุกที่
มึงรู้จักเหมาเจอตุงมาน้อง
รู้จักครับน้องไอ้เชี่ยมึงที่มันอยู่ประเทศจีนอ่ะ
มึงเดินช้าก็ตัวละครมึงไงเนี่ย
เอ้ยมึงเดินเร็วมากไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เชี่ยแบบพวกเต่าเดินดินไอ้เชี่ยเต่าตะนุไอ้เหี้ย
โอ้ โหเต่าตะลุ
เฮ้ยตัวละครพูดเชี่ยอะไรวะน้อง
ไม่รู้เหมือนกันน้องตัวละครมันหัวร้อนไงที่มันโดนเนื้อ
โอ้ว้าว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 
ไม่ได้
ว้าวว้าว
ไอ้กูไม่มึงไง
เฮ้ยเหี้ยพวกบอลลูนบ็อกซิ่งนั่นนี่เหี้ยทรงเนี้ยเฮ้ยแล้วไอ้เชี่ยใครมันสโมกเหี้ยเออชิตยูชูดวัดเอ้ย กูจะลงวิดีโอใหม่น้องกูจะลงวิดีโอใหม่ไม่เอา เฮ้ยกูหลบอยู่นี้โอเค ล็อกดาวน์เดทอย
กูยิงมันแล
โอ้้
ว
ยไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เหี้ยมันมีเหี้ยอะไรขวางทางไอ้เหี้ยขัดขาอยู่ไหนเหี้ย
หนี
ช่วยกูด้วยกูหนีไม่ได้โอเค
หนีน้องหนีโกโก้กลัวโกโก้กลัว
สวัสดีจ้าโอ้เฉียดตายหากันหมดเลย
โอ้ย
ซาซาเกโยซาซาเกโยฝาก
นิกจามัน เจ
ยูฮิซาซา
เจอมันตาเกโอเด
เกโย เฮ้ย
โดโอดาเกโอไอ้อามึงเดินช้าจังเว้ย
ก็กูเป็นเต่าตะนุไอ้เชี่ยมึงจะให้กูเดินเร็วยังไงวะเฮ้ย
มึงตายอ่ะตายอ่ะตายอ่ะตาย
เฮ้ยกูจะได้อันตีแล้วเฮีย ultimate เจ็ตเลยไอ้เฮียมึงรู้จักปะน้อง
โอ้
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
โอ้ชนะชิวๆไอ้เฮีย 4-1 ไอ้เฮีย
ไอ้ เกือบขนาดแม่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยฝั่งตรงข้ามแม่งก็กระจอกขนาดไหน
โอ้เฮียวันนี้กูฟอร์มไม่ขึ้นเลยเฮียฆ่าได้แค่4ตัวไอ้เฮีย
นายชายโบไม้แบกเกิลในวัดใน
เฮ้ ยไอ้เชี่ยนี่มึงเอาทุกสับมาเลยเหรอไอ้เฮีย
ชน เออ go heaven bro go heaven
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
go heaven go heaven
ไปสวรรค์เลยเฮียไปสวรรค์เลยไอ้เฮีย
บอกให้มึงไปสวรรค์ มึงไม่ไป
โห มึงก็เอากูตะมึงก็เอากูให้ตายก่อนวะไอ้เฮีย ไอ้เชี่ยนี่เมื่อวานโคตรมึนไอ้เชี่ยแม่งจะฆ่ากูไอ้เฮีย เชี่ยบอทกูแม่งหักเหไปด้วยไอ้เฮีย
ไปเลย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 ยาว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 
ยาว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 ไอ้เฮีย
มึงก็ไปฝั่งนั้นอยู่วะเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ไปอะกูไม่ไปแล้วเป็นเฮียอะไรอะ เฮ้ย
ทำน้อง
มันอยู่บนหัวเลยมันอยู่บนหัวเลยเฮีย กูสัมผัสได้ เฮ้ยเฮ้ยตายโหงหมดเลย
ตายยังไง ตายหาไปแล้วตัวนึง
มันอยู่บนหัวเลยอะไรเฮียเอ้ย มันจะมีเฮียอะไรช็อตอยู่บนหัวกูเลยเฮีย
มึงระวังพวกเสาตะนูนะ
เฮ้ย ไอ้เรากำลังตายหมดเรากำลังตายกันหมด
กูตาย
ตายกันหมด ว
เฮ้ยู
้
มึงยึดกูมาทำไม กูตายนั่นน่ะ
เราเลยตายกันหมดโอ้ย โอ้ยเฮียกูโดนลัดคิวโอ้ยเฮีย
ตายไม่ตายหาหมด
โอ้ย ว้าตาย
ไอ้เหี้ยเต่าตะหนูแม่ง
เฮ้ยแม่ง ไอ้น้ำโอ้ยเหี้ยโดนระเบิดปลาใส่ตายโอ้ยเหี้ยเลย
กูโดนชุบนะน้องกูโดนชุบ
เฮ้ยแต่มึงก็โง่โดนระเบิดปลาใส่ตายไอ้เหี้ย
โห โหมึงดูไอ้ที่5-3มันด่ากูจริงเลย
โอ้
จริงจะนานาเชื่อเมาเชื่อตุงเลย อาเนสโย ชิวจีเหอชีชานะฮะ no one นะเชื่อโย no one no one
เฮ้ยมองไม่เห็นเหี้ยแล้วใครมาสโมกเหี้ยอะไรวะเฮ้ยแบบกลัวไม่เห็นหาเห็นเหวอะไรเหี้ย
น้องแม่ง น้อง อะไรไหม
ไอ้เหี้ยมึนไหนมันสโมกวะเอ้ยอะไรวะ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไม่เห็นได้ไงวะ
อะไรอ้าว
อ๋อกูโดน
ไอ้อามึงเอาอะไรของพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยกูชอบอ่ะ เฮ้ยกูชอบอ่ะ
เอาอะไรของพวกมึง
เก็บเอ็ดเก็บเอ็ดเก็บเอ็ดน้องมึงให้มันเก็บเอ็ดดิน้อง เฮ้ยกูอยากชอบแค่เก็บเอ็ดลูกซองไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอ้โง่ไงโง่ไงไม่ได้เอ็ด
เฮ้ย มึงจะไปตัดโอกาสมันทำไมวะเฮ้ยมึงจะไปตัดโอกาสมันทำไมวะเฮ้ย เฮ้ยมันได้ยินเสียงไหม อยู่ทุกที่อ่ะ
ไหนไหน
นั่นน่ะมันเขียนไม่ได้เฮียมันกำลังง้างธนูอ่ะเฮียมึงรู้จักยอนไหมครับน้อง เฮ้ย เฮ้ยเอ็ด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  เฮ้ย
มึงดูตัวละครกูเร็วไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็ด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  HIV HIV เอ็ดเอ็ดเฮ้ยตัวละครเสมจะพูดเฮียหนาเฮ้ยกูรำคาญดิเดี๋ยวกูมิวแม่งเลย
กูบอกแล้วเป้ากูดีน้องกูบอกแล้วเป้ากูดีอ้า
อ้าว
ว เอาอะไรอ่ะ
อ้าว holy holy fuck what อะไรวะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นปะ
ยิงน้องไง
เฮ้ย
มึงจะต่อไหมน้อง
มาดิน้องกูแบบขอตึงๆอ่ะ
โอ้ กูบอกแล้วคอแทกมันดีครับน้อง